มาแล้วทนายตั้มลั่นพร้อมช่วยลุงพลสู้คดีเต็มที่เตรียมลงพื้นที่บ้านกกกอกครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่สำนักงานกฎหมายษิทราเบี้ยบังเกิดนะครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครผู้สื่อข่าวเนี่ยได้สอบถามนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มที่สำนักงานถึงประเด็นที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลประกาศผ่านสื่อว่าอยากได้ทนายตั้มมาเป็นทนายความเพราะเชื่อมั่นในฝีมือของทนายตั้มว่าเป็นทนายความที่เก่งและช่วยเหลือในเรื่องคดีความที่มีอยู่ในขณะนี้ทนายษิทรากล่าวว่าตนพร้อมเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือลุงพลในด้านกฎหมายแต่ต้องรอลุงพลมาหาตนก่อนตนจะได้เข้าไปดูในเรื่องรายละเอียดและขอพูดคุยทำความเข้าใจกับลุงพลเสียก่อนในเร็วๆนี้ คงต้องเดินทางไปที่หมู่บ้านกกกอกซึ่งเป็นการเดินทางไปที่หมู่บ้านกกกอกเป็นครั้งแรกเพื่อดูสถานที่ให้เห็นกับตาตัวเองนะครับและถ้าผมเดินทางไปที่หมู่บ้านกกกอกวันไหนผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับและนี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับทนายษิทรานี่ก็พร้อมเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือลุงพลในด้านกฎหมายนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน